มันจะมี active ingredient อยู่ตัวหนึ่งนะครับในกลุ่มของที่ใช้ทำพวกสกินแคร์ที่ชะลอวัยเนี่ย anti aging ทั้งหลายเนี่ย เรารู้จักเรตินอลแล้วใช่ไหมเรารู้จักวิตามินซีแล้วใช่ไหมฮะไนอาซินาไมด์พูดไปหมดแล้ว จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะที่หลังๆได้ยินบ่อยขึ้นและได้รับความนิยมมากขึ้นก็คือเพปไทด์หรือว่าโพลีเพปไทด์นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าไอ้เจ้าเพปไทด์เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็มันมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ เพปไทด์นี่มันประกอบมาจาก amino acid มันคืออยู่ในกลุ่มโปรตีนนั่นแหละพูดง่ายๆโปรตีนเมื่อเราซอยย่อยๆมา มันจะเรียกว่ากรดอะมิโนใช่ไหมใครเรียนสายวิทย์มาจะรู้ดี แต่กรดอะมิโนที่มาเรียงต่อกันเป็นห่วงสั้นๆเนี่ยเราจะเรียกว่าเพปไทด์ แต่เพปไทด์ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดเป็นโปรตีน ทีนี้ ไอ้เพปไทด์เนี่ยมันสำคัญยังไง เพปไทด์มันประกอบเป็นคอลลาเจนไง คอลลาเจนมันทำมาจากเพปไทด์งงไหมเพราะงั้น คอลลาเจนเรารู้อยู่แล้วมันมีความสำคัญนะ มันทำให้ผิวเรามันเด็ก ผิวเรามันไม่แห้ง มันไม่เหี่ยวนะ ช่วยทำให้ผิวเรามันเกาะกลุ่มกันได้ นั่นคือคอลลาเจน เพราะงั้นถ้าคอลลาเจนน้อยลงเราก็จะแก่ถูกไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยไอ้เจ้าเพปไทด์หรือโพลีเพปไทด์ช่วงหลังๆ เอามาทำสกินแคร์กันเยอะเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทีนี้อย่าไปเข้าใจว่าเราทาเพปไทด์เข้าไปบนหน้าแล้วเนี่ยมันจะเป็นการไปทาคอลลาเจนแล้วทำให้คอลลาเจนเข้าสู่ผิวนะมันไม่ได้ทำงานอย่างนั้นนะครับ ไอ้เจ้าเพปไทด์เนี่ยมันซึมเข้าไปในผิวหนังเราได้นะมันซึมเข้าไปเลยในรูปของ short chain amino acid นี่แหละ และมันจะไปกระตุ้นตัวที่สร้างคอลลาเจนก็คือไฟโบรบลาสต์นะฮะไฟโบรบลาสต์คือเซลล์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในชั้นผิวหนังของเรา ไอ้เจ้าไฟโบรบลาสต์เนี่ยเป็นตัวสำคัญที่ทำให้สร้างคอลลาเจนผลิตคอลลาเจนขึ้นมา มันส่งสัญญาณเข้าไปหาไฟโบรบลาสต์นั่นเอง ไอ้เจ้าเพปไทด์เนี่ยไปช่วยกระตุ้นทำให้คอลลาเจนเราสร้างมากขึ้น อันนี้อย่างแรก อย่างที่สอง มันช่วยไปลดการทำงานของ MMP MMP คือ ไม่ต้องไปจำชื่อมันนะ มันก็ชื่อยากๆหน่อย แต่ว่าเอาไปว่าถ้า MMP เยอะมันจะทำลายคอลลาเจนเยอะตามวัย อันนี้คือเพิ่มการสร้างลดการทำลายคอลลาเจนนะสองอย่างแล้วนะ อันนี้คือเพปไทด์นะครับ อย่างที่3เพปไทด์บางชนิดเนี่ยช่วย ลดการทำงานของกล้ามเนื้อใต้ผิวหนัง กล้ามเนื้อใต้ผิวหนังหรือกล้ามเนื้อแสดงสีหน้าบนผิวหนังเราเนี่ย เรารู้แล้วว่าถ้าทำงานมากเกินไปจะเกิดรอยย่นถูกไหม การฉีดโบท็อกก็ไปช่วยทำให้ ลดการทำงานของกล้ามเนื้อแสดงสีหน้าทำให้ริ้วรอยเรามันน้อยลงนะเพราะงั้นเพปไทด์บางตัวช่วยไปยับยั้งสารสื่อประสาทนะทำให้กล้ามเนื้อที่อยู่ใต้ผิวหนังเราเนี่ยมันทำงานน้อยลงได้นะครับ ออกฤทธิ์เหมือนโบท็อกซ์เลย แต่ว่าต้องเข้าใจกันว่ามันไม่แรงเท่ากับโบท็อกซ์หรอกนะ อย่าไปหวังว่าทาเพปไทด์แล้วมันจะเหมือนกับแทนที่การไปฉีดโบท็อกซ์ได้ เป็นไปไม่ได้นะครับ แค่ช่วยเฉยๆ เพราะฉะนั้นนี่คือคุณสมบัติของเปปไทด์นะฮะ ทีนี้ข้อเสียมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยราคายังแพงอยู่ ตอนนี้ราคายังสูงกว่า 2 กลุ่มแรกที่ผ่านมา สูงกว่าเรตินอล สูงกว่าวิตามินซีนะ อันนี้คือเพปไทด์มักจะอยู่ในสกินแคร์แพงๆนะครับ ใครไหวก็ไป ใครไม่ไหวก็ไปใช้อย่างอื่นก็แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าเรามี option หลายตัวนะฮะอย่างที่สอง การวิจัยงานวิจัย หรือว่า ระยะเวลาที่เริ่มเอามาใช้เนี่ยมันยัง solid น้อยกว่าเรตินอลน้อยกว่าวิตามินซีความหมายคือ ยังมีหลักฐานเชิงประจักษ์ แบบชัดๆ เข้มๆเลยว่ามันช่วยชะลอวัยได้เจ๋งจริงๆเนี่ยน้อยกว่าเรตินอลนะอันนี้พูดเลย เพียงแต่ว่าไม่ได้เสียหายถ้าใช้เนี่ยมีงานวิจัยบ้างแล้วเพียงแต่ยังเยอะไม่เท่าเขาว่างั้นเถอะน้องใหม่ไงเป็นน้องใหม่เพราะงั้นก็ เปปไทด์ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่หาสกินแคร์เพื่อจะมาชะลอวัยนะกระตุ้นคอลลาเจนอะไรพวกนี้ก็ลองไปสนใจก็ลองไปดูนะครับ